สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับการแกะซองสุ่มครับ วันนี้ครับผมมากับซองนี้ครับ นี่ครับ เป็นการ์ด Topps Best of the Best UEFA Champions League ฤดูกาล 2020-2021 ครับ ก็การ์ดรุ่นนี้ครับ จะมีเฉพาะนักเตะที่ได้ลงแข่งใน UEFA Champions League ฤดูกาล 2020-2021 ครับ ก็เรียกได้ว่าคัดแต่นักเตะหัวกะทิมาแล้วครับ 1 ซองมีอยู่นี่ครับ 7 ใบครับ รุ่นนี้การ์ดจะใหญ่กว่าการ์ดปกติเล็กน้อยครับ ก็สำหรับในรุ่นนี้ครับเราจะมีการ์ดทั้งสิ้น 180 แบบด้วยกันครับ เป็นใบ base 120 ใบครับ เป็นใบ mirror foil ครับ 30 ใบ และใบ rainbow foil อีก 30 ใบครับ ทุกซองการันตีครับ mirror foil 1 ใบแน่นอนครับ เจอใบฟอยล์แน่ๆครับ นี่ครับ 1 ต่อ 1 แพ็ค ถ้าโชคดีครับจะพบ rainbow foil ครับ 2 ซองจะเจอได้ 1 ใบครับ มาเรามาลุ้นกันเลยครับ ก็อยากฝากช่องฝาก Channel ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการหาการ์ดหาซองสุ่มใหม่ๆ แปลกๆ มาให้มาเปิดให้ได้ชมให้ได้ลุ้นกันเรื่อยๆครับ โอเคครับ มาเริ่มกันซองแรกเลยครับ ใบแรกมาแล้วครับ นี่ครับการ์ดจะเป็นการ์ดแนวตั้งครับ Assist Maker ครับดูซานทาดิกครับ ของอาแจ็คครับ ใบถัดมาครับ 2 1มี 7 ใบครับ ใบที่ 2 โอ้เซอร์จิโอ บุสเกตครับ บาซ่า ภาพในการ์ดนี่คมชัดดีนะครับ กระดาษดีด้วย ใบที่ 3 ครับ เป็น shot stopper ครับ โกครับ เคเลอร์นาวาสครับ เปเช่ assist maker ครับอเลซานโดโกเมสครับแอตแลนตาโอ้ของแมนซิตี้ครับโรดดี้ครับ นี่แชมป์พรีเมียร์ลีกครับ สวยงาม โอ้มานูเอล นอยเออร์ครับ ในทวารครับบาเยิร์นมิวนิกและใบฟอยครับเป็น อ๋อเป็นอะไรครับเนี่ยอ๋อเป็น teammate ครับเป็นคู่ครับ master ครับ โอ้ของ PSG ครับ มากิน ยอสครับกับดักบ้าครับ นี่ครับเป็นใบ mirror foil ครับ สองแรกผ่านไปครับ ซูเปอร์สตาร์ยังไม่ออกครับมา ลุ้น 2-2 กันต่อครับ โอ้ โอ้เป็น rookie ครับโอ้ตัวดาวรุ่งของบาเยิร์นมาแล้วด้วยครับจามาลมุสเซล่าครับ นี่ครับมีโลโก้ RC ด้วย ตัวนี้น่าจับตาครับ กองหน้าเยอรมันครับ สวยงามครับ เซร์จิโอ รามอสครับ พยาตอฟครับ โกออกเยอะครับ โอ้ assist maker ครับ เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน ยอดเยี่ยมครับสวยงาม โกมาอีกแล้วครับ อันเดโอนาน่าครับ โอ้นี่เป็นทีมครับทีม โอ้นี่ แชมป์ลาลีกาสเปนครับ ฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาลล่าสุด แมดริด โอ้มาแล้วครับใบฟลอยเป็นอุ้ยแมนยูครับ summer transfer ครับ ดอนนี่วันเดอร์บีคครับ โอ้ยสวยงามครับสวยงาม นี่ครับ สีนี้เป็น เกล็ดด้วยนะครับเนี่ยโอ้โห ใบนี้สวยครับโอเคโอ้ใบนี้ซองนี้ทั้งลิเวอร์พูลทั้งแมนยูมาเลย ซองที่3ครับ จริงๆการ์ดรุ่นนี้เนี่ย มีลุ้นลายเซ็นด้วยนะครับเพียงแต่ว่า ลายเซ็นมันจะ ออกยากมากครับ มาครับซองที่3เอ็นคอนกูครับ ไลป์ซิกครับ โอ้ เปาโรดิบาร่าครับสวยงาม โอ้วานิสซาก้าครับของแมนยู มิลาสกิเนียครับ อินเตอร์มิลาน โอ้ rookie ครับ จูดเบลลิงแฮมครับ นี่มี RC ด้วยครับ โอ้ จูดนี้เป็นที่การ์ดจูดนี้เป็นที่ต้องการของท้องตลาดมากครับ โดยเฉพาะในประเทศไทย โอ้ซองนี้มีใบฟอยล์2ใบครับ <coughs> แสดงว่าต้องได้ mirror foil ต้องได้ rainbow foil สิครับเนี่ย โอ้ ฟาเดบีสมาซ้ำครับ โอ้โห โอ้แต่ได้ซ้ำตัวดีตัวแมนยูนี่ happy ครับ รู้สึก การ์ดจะมีรอยนิดหน่อย หรือเป็นลายครับ มา ใบต่อไปครับ rainbow foil ใครครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันโอ้โหเนี่ยครับความแตกต่าง mirror foil ครับ จะเป็นแบบเงาสะท้อน rainbow foil จะเป็นสีรุ้งเลยครับ โอ้ยกัปตันลิเวอร์พูลครับ แมนยูลิเวอร์พูลมาคู่กันอีกแล้วครับโอ้ซองนี้ดีอีกแล้วครับ ซองนี้ดีนะครับเนี่ย จูดด้วย มาซองที่4ครับ เปาโลดิบาล่าครับ มาอีกครั้งครับซ้ำ คิม เปมเป้ครับ เปเช พาโลมิโน่ครับ แอตแลนตา เอา เมสซี่มาแล้วครับ assist maker ครับ สวยงาม เมสซี่ โอ้ยดอร์ทมุนด์มานึกว่าฮาแลนด์จะมาไม่ใช่ครับ มาโครอยส์ครับ และ ใบ โอ้มี2ใบแล้วครับ teammate ครับ teammate ของปอร์โต และ rainbow foil จะเป็นใครครับ เป็นอะไรเนี่ย โอ้ เมสซี่ครับ เมสซี่ เป็น UCL Moment ครับ วันที่ 23 เดือน 10 2019 rainbow foil สวยงาม ดูนะครับ รายละเอียด โอ้เป็นเรียกว่าเป็นนักเตะคนแรกครับ ที่ยิงประตูติดต่อกัน10ใน UCL 15 ฤดูกาลครับ เมสซี่ เมสซี่มา 2 เลย และซองสุดท้ายครับ โอ้ แอดเมดริดแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับ มาเน่ลิเวอร์พูลครับ สวยงาม สวยงามครับ การ์ดสวยนะครับเนี่ย สวยจริงๆแบบ สวยแบบดูแพงครับ ดูแพง อ้าว ซ้ำครับ ปาโรมิโน บาเยิร์นครับ บาเยิร์น โอ้ ซ้ำครับ มุสเซียล่าครับ โอ้ แต่ซ้ำตัวดี ซ้ำ rookie อย่างนี้ happy ครับ อุ ดีบาล่า มา <coughs> สามใบเลยครับ ชักเยอะไปแล้วครับ เปิด5ซองมา3ซอง ใบฟอยครับ จูดมาครับ Summer Transfer โอ้ เป็น rookie card อีกใบหนึ่งของจูดเบลลิงแฮมครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ โอ้ ถือว่าโชคดีนะครับเนี่ย ได้จูด RC นะ 2ใบ 2แบบครบเลย โอ้ใบ Rainbow for Ucl Moment เป็นของ ตาลันต้าครับ โจซิป อิลิซิตครับ โอเคครับ เรามาดูใบเด่นๆกันดีกว่าครับ นี่ RC ครับ อ๋อ นี่เป็นใบฟลอย RC ด้วย โอเค มุสเซล่าครับ RC มาเน่ เมสซี่คู่ครับ เมสซี่คู่ มันเดอร์บีครับ เดอะซัน นี่ จูดครับ RC คู่ วันบิซาก้า มีซ้ำ เทรนครับ อเล็กซานเดอร์อาร์โน มุสเซล่า โอเคครับ ถือว่าได้ใบดีมาพอสมควรเลยทีเดียวครับ ก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ